สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมรอนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ONE PUNCH MAN The Strongest นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 694 นะครับ ในวันที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ครับผมได้แก้ทางนะครับ ไออะไรอะเล่นไม่ได้นะครับกดเข้ามาแล้วมันบอกว่าหมดอายุหรืออะไรอย่างผมจำไม่ได้นะครับ แต่มันจะชอบเตะเราออกนะ อันนี้ผมตัดสินใจครับ เริ่มต้น on เที่ยงคืนเลยจบๆนะครับ จะได้เป็นไกด์ให้ทุกคนดูด้วยว่าแบบถ้าเล่นสายไปอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมแต่อันนี้อาจจะยังนะแต่ก่อนหน้านั้นครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม ONE PUNCH MAN ครับที่ KHANTHEP ครับเพราะว่าที่ KHANTHEP ครับเราสามารถที่จะเติมเกมได้ถูกกว่าเติมเองนะครับถึง 2 บาทต่อ 1 คูปองเลยครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมเติมไป 3,000 บาทครับผมจะได้คูปองมูลค่าถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเหมือนเราได้ตังค์ 2,000 มาฟรีๆนะครับ ซึ่งวิธีการเติมก็ง่ายมากๆครับ แค่ search ไปว่า KHANTHEP ใน Google แค่นั้นเองครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้แบบทิ้ง ID ไว้ไม่ on เลยนะครับ ผมก็ on ตลอดตลอดนะครับ ก็คือเข้ามาใช้พลังงานนั่นเองนะครับ แต่ช่วงเย็นมั้งครับผมตัดสินใจหลับไปเลยนะครับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็นี่เลยนะครับ พลังงานตันแล้วนะครับ จริงๆ พลังงานไม่ควรจะตันนะครับ ควรจะใช้อยู่ตลอดตลอดนะครับผม ซึ่งนี่ครับเห็นปะฟูบุกิโดนเจนอสแย่งของครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใส่ใจนะ อันนี้โดนแย่งของนะ โอเค เดี๋ยวเรารับพลังงานหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นปะผมรับพลังงานตลอดนะครับ เสียเพชรเรียบร้อย ตื่นสายนิดนึง ตื่นสายไป 30 นาทีครับ 40 เพชรไม่ควรเสียนะ ไม่ควรเสีย อันนี้อาจจะยังนะครับ อาจจะยัง โอเค อัพต่อไม่ได้ อัพต่อไม่ได้ โอเค ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนครับว่ากิจกรรมโซนิกเราก็ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว ต้องมีมอบรูปภาพให้กิว2ครั้ง แล้วผมจะมอบให้ไงครับพี่ โอเค นี่ไง1ครั้ง แล้วก็ไม่มีละ สภาพ เราทำรูปไหนวะจำไม่ได้ รูปนี้ปะรูปนี้ปะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมาดูกัน แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ เราพยายามที่จะแบบใส่ไปให้ได้เยอะที่สุด คือถึงแม้ว่ามันจะตันแล้วนะครับ ก็เราก็ใส่ไป โอเค เรียบร้อย ไหนมันอยู่ไหนนะนี่เป็นมุ้งเมงนะครับ ก็เดี๋ยวกดทิ้งไปก่อนแล้วกัน ตัว H กดไว้ โอเค เรียบร้อย แล้วกดได้อีกรูปหนึ่ง โอเค เกลือ สภาพ ขอหน่อยครับพี่ ถ้าพี่ให้2รูปนี้ผมนะ คือจบเลย ชีวิตนี้ไม่ขออะไรอีกแล้ว รับเพชรครับ แล้วก็ต่อรองราคากิลแล้วผมก็ต่อรองมาแล้วนะครับ ก็มีคนต่อรอง 29 คนนะ พยายามซื้อให้ได้แบบ อันนี้พยายามซื้อได้สายที่สุดแล้วกันนะครับ ก็นี่ได้มา 600 เพชรนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ไทยนี่คือแบบแจกเพชร ช่วงนี้นี่คือแบบเพชรเฟ้อจัดนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็ตีทิ้งไว้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ส่วนตีดร.จีนัทเนี่ยผมตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมย้ายกิล อ้าว โม แล้วก็รับเพชรมาครับ แพ็คสัปดาห์คู่รับพลังงานเอามาเนาะเอามาให้พี่น้องแล้วก็เวลของวันนี้นะครับที่ควรจะจบอันนี้ถือว่าแบบถือว่าคมเลยนะครับผมเจอคนที่แบบคอยบอกผม <laughs> the last one นะครับคอยบอกผมตลอดเวลาว่าแบบมันควรจบเวลไรโอเคมันก็เจ๋งครับนะครับผมไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามากันเลยวันนี้ควรจบเวลเท่าไหร่นะครับคุณก็เห็นแล้วเมื่อกี้ช่วงนี้ขี้เกียจแหละขี้เกียจแบบทำคลิปขี้เกียจจัดขนาดจบเวลเท่าไหร่ยังมีคนบอก <laughs> โอเคมาครับโอเคขอโอเคเวล36เรียบร้อยครับก็จะปลดล็อกพลูตันนะครับก็หวังว่าจะตีได้ใช่ไหมนี่นะครับตีพลูตันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น trick หรือเปล่านะแต่ผมพยายามแบบเกาะเวลสูงๆอ่ะ <laughs> ไม่มีใครเข้าสักคนอาจจะยังตีไม่ได้นะ เพื่อนครับถ้าเพื่อนแบบถ้าไอ้นี่ไม่กดสักทีนะครับก็นะครับนี่นะครับกำลังเข้าสู่โลกกำลังเข้าสู่โลก <laughs> สภาพผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกาะคนเวลสูงขึ้นเนี่ยจะได้ของดีขึ้นหรือเปล่าแต่ปกติผมทำอย่างนั้นนะครับน่าจะเอาไอดีตัวเองมาพลาดนิดหน่อยเรียบร้อยแตกเรียบร้อยฮะอย่างนี้เรียบร้อยเลย แพ้ คือแบบผมเห็นลางแล้ว <laughs> ผมเห็นลางแล้ว <laughs> แพ้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยฟูบุกิผมไม่ตายวะส่งแพ้มานะแต่ว่าก็แต่อย่างน้อยแบบทุกคนรู้งานนะทุกคนรู้ว่าแบบ ถ้าเล่นอย่างนี้แย่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นดีๆแล้วกันครับ เพื่อนอะไรนี่เพื่อนอะไรนี่เอาเจนอสมายิงก็ได้อะโอเคอย่างน้อยทุกคนรู้งานนะว่าแบบ มันยากนะโอ้โหเกลือชิบหายเลย <laughs> สภาพแล้วก็จากวิดีโอที่แล้วนะครับก็มีคนคอมเมนต์ว่าแบบพี่ครับคิงมันแจกฟรีผมก็จะตอบว่าครับโทษที <laughs> คือผมมองไม่เห็นนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็แจกของฟ้าเช่นเคยครับก็ได้เป็นชุดเดรสนะครับโจมตีอัตรา damage ผมใส่ให้ไฟเฟรมนะครับเพลิงเพิ่มมา1,000แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับมันปลดล็อกแล้วนะครับผมมันบอกว่า3วันปลดล็อกในที่สุดก็ครบ3วันครับว้าวแม่น่าดีใจจริงๆว้าว ว้าวแล้วก็วันนี้นะครับเกมได้แจกฟูบูกี้ตัวโหดตัวตึงนะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับคือแบบสภาพแจกทำไม งงว่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาขุดเหมืองกันครับผมซึ่งก็เป็น trick เดิมของลูกพี่ผมเลยนะครับ โอเคคมเห็นปะ trick ลูกพี่ผมมันคม แต่จริงๆอยากได้ของม่วงนะไม่อยากผ่าน <laughs> อยากได้ของม่วงโอ้เจอไวชิบหายเลยไปครับเราไปชั้นสูงขึ้นเพื่อของที่ดีขึ้นครับเราไม่อยู่ที่นี่โอเค นี่แย่ละแย่ละโอเคคมเอ้ยแต่อันนี้ของทองลืมดูทำไมไม่ได้ของทองวะน้อง ขอของทองหน่อย ของทอง โอ้โหจะหลุดกูจะรั่วแล้วก็นี่ครับ เช็คชื่อเลย แล้วก็แชร์เอาเพชรนะครับ ควรแชร์นะครับ50เพชรนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์ฟังความทรงจำครับ ก็มีคนส่งมาให้ผมเยอะมากนะ ผมขอบคุณทุกคนมากๆ แบบจากหัวใจของผมจริง ๆ เลยนะครับ คือถ้าเกิดควักหัวใจผมออกมานะครับ ก็จะเห็นทุกคนอยู่ในนั้นนะครับ เพราะว่าผมแบบรักทุกคนมากนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าไปส่ง 666 ให้ผมด้วยได้ไหมนะครับ <laughs> ตอนนี้คือแบบเซิร์ฟเวอร์นี้ไปแบบไวมาก มากยิ่งกว่า 666 อีกนะครับ อะไรวะเนี่ย หัวกิวมันเป็นอะไรนะ หัวกิวมันหลอนอะไรเนี่ย ครับเดี๋ยวผมไป add ครับ หัวกิวว่างหรือเปล่าเนาะ เนื่องจากว่าจมเหลือแค่สามมุมเขาบอกว่ากิวของเราเป็นกิว อย่าบอกร้านกบรถเยอะ ว่างว่างว่างเหรอ เขาว่างเหรอเขาว่างเหรอคือเขาว่าง คือเขาว่างเหรอหรือยังไง คือเขาเป็นไรนี่เขาเป็นไรนี่เขาว่างเหรอ หรือยังไง เขาเป็นไรนี่ ควรหาหมอไหมนี่ คือเขาเป็นไร โอเค มาแลกของกันครับ ก็ จริง ๆ อยากแลกการ์ดนับดาวนะแต่ผมกำลังคิดอยู่แลกรูปกาโร่มาก่อนครับใดๆถ้าแลกอันนี้ต้องไปสุ่ม ซึ่งโดยปกติแล้ว 6 ใบจะได้การ์ดนับดาวหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าใช่ป่าวว่า6ใบควรจะได้การ์ดนับดาวหนึ่งถูกปะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าผมสุ่มอะปกติมันเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมว่าการ์ดนับดาวอะสำคัญมาก ถ้าเราจะไปชั้นต่อไปเท่าไหร่500นะครับ ผมว่าในใจผมนะ ผมอยากแลกอันนี้มากกว่าการ์ดนับดาว โอเค ต่อไปนะครับ ก็รูปร่างเหรอ คือผมอยากได้รูปร่างเหมือนกันนะ อย่างน้อยแบบมีกำลังใจเล่นอะเพราะว่ารูปร่างผมตอนนี้มันแบบ Mosquito Girl สภาพกำลังใจเล่นอย่างนั้นเหรอ ผมจะเรียกเป็นตัวอะไรหน้ากากหวาน เอาผมเอาแล้วกันครับ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการเล่นนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ต้องเป็นตัวม่วงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แรกเลย คมด่านต่อไปต้องใช้1,500นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบช่วยกันส่งนะครับทำให้ผมได้ของไวมากนะครับ อันนี้อาจจะแบบโกงทุกคนนิดนึงนะผมขออนุญาตขออภัยเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมขอเลือกเป็น โอ้โห ถ้าเป็นการโร่ร่างสองผมเลือกไปนานละเป็นหน้ากากหวานแล้วกันนะครับผม แล้วก็หนึ่งในคำถามครับที่ผมเจอบ่อยมากนะครับ คือพี่ครับไอเว็บแจกฟูบุกินี่มันคืออะไรนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ นี่คือเว็บตัวนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ทิ้งลิงก์นะเออบอกก่อนผมไม่ทิ้งลิงก์แต่นี่คือเว็บนะครับ ก็เวลาเราจะเคลมฟูบุกิก็นี่เลยครับ นี่คือฟูบุกินะ ปกติมันจะมีให้เคลมนะครับ แต่ คือผมเคลมไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะมีให้เคลมแบบนี้นะครับ ก็ผมกดเคลมไปหมดแล้ว ก็เลยเคลมไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เคลมไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอน 66 ผมเคลมนะครับ ผมมันน่าจะไม่ทันครับ แล้วก็นี่ครับกองล้อ อันนี้คือเฟย่านะครับ ก็ส่งไปส่งไปแล้วผมส่งไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่แบบ จะไปทำนะครับก็ไปทำเลยนะครับโอเคผมเป็นหน้ากากหวานแล้วบริจาคชิ้นส่วนตัวละครหนึ่งครั้งสภาพเนี่ยมันมีแต่พวกเห็นแก่ตัวขอกระบองเหล็ก UR มึงบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่านี่แต่กระบองเหล็ก UR ผมยังพอแบบโอเคเข้าใจว่าคนอื่นไม่มี UR ก็เลยแบบขอเพื่อที่จะให้คนที่มันแบบไม่มีกระบอง UR ให้ผมเข้าใจแต่ผมก็ไม่มีอยู่ดี <laughs> ถ้ามีผมก็ให้นะแบบอย่างน้อยลูกพี่ก็เติมอ่ะ ผมก็แบบ ผมก็ไม่มีปัญญาเติมไงผมก็เลยแบบอย่างน้อยก็สานฝันตัวผมเองด้วยการส่งเศษให้พี่อ่ะ โอเค ผมขอไอ้นี่หน่อยผมเห็นตัวม่วง10ไปแล้วมันแบบไม่ได้วะอยากได้คอวะตอนนี้ไม่มีคอ <laughs> แต่คอม้าใช้ไม่ได้อยู่ดีครับถ้าไม่ได้มาเป็นตัวผมอยากได้เป็นตัวมากกว่าลูกแก้วนะจริงๆเพราะว่าเป็นตัวคือแบบ ใช้ได้เลยแต่เป็นลูกแก้วคือแบบโอ้ต้องไปผสมผสานต้องโอ้หาอะไรไม่รู้เยอะแยะ What's Dog Man ไหมอาจจะเยอะไป ยุงอยากได้ทัดวะ ใช่ปะกระบองเหล็กไม่เอากวน ถ้าได้ทัดมาผมจะแทนใครแทนฟุบุกิเหรอ <coughs> ผมว่าใส่ ฮีโร่ผมน่าจะเยอะไปผมอยากได้ทัดมากนะแต่ผมมันควรเป็นปีศาจบ้างซึ่งถ้าเกิดมันควรเป็นปีศาจบ้างมันก็ควรจะเป็น วัคซีนยุงเหรอเลือกยุงเหรอซึ่งผมก็ใช้เวลาคิดอยู่นานมากๆครับเรียกได้ว่าแบบหลอนแล้วอันนี้แบบจากใจผมเลยนะอันนี้คือแบบคือมันไม่ใช่จากใจแบบเราอยากทำแต่มันคือแบบอย่างน้อยอ่ะ <laughs> ผมชอบด้วงว่ะอยากได้ด้วงอันนี้แบบ ไม่รู้หลุดความคิดนี้มาได้ยังไงแต่ อยากได้ด้วงมากทั้งๆที่ทะเลลึกเก่งกว่าคือเยอะมากแบบอยู่ดีๆอยากได้ด้วงเป็นไรนี่ นี่นะครับคิง นะครับก็ แลกกันไปสู้ๆสู้ๆครับถ้าคุณไม่อยากทำโซนิก5ดาวมากก็สู้ๆครับผมเลือกเป็นด้วงมานะครับเพราะว่า อยากได้ด้วงนะจริงๆทะเลลึกครับตรงนี้ดีสุดคือทะเลลึกไอ้ฟินิกเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับบอกว่ามัน support เพื่อนนะครับแต่ทะเลลึกเนี่ยคือแบกเลย แต่ผมอยากได้ด้วง <laughs> หลุดความคิดจัดมา แต่คิดนานไปก็ไม่ได้อะไรหรอกเอาจริงๆนะ มากดข้ามเลย นี่ไงฟอร์เรนไปครับ นี่อ่ะตัวที่คุณควรจะได้อะ มันเป็นงี้ไง สภาพมาแล้วก็ตัวแดงอีกสัก10ครับผมยังไงเราก็ต้องสุ่มตลอดอยู่แล้วนะครับเพื่อ220นั่นเอง และภูริเหรอ ลางไม่ดีเท่าไหร่ ฮูฮูอาหารมาแล้วเฮ้ยหรือว่านางแบบ เรียกยุงได้ไหมอะไรอย่างงี้ มันเป็น feel ไง แต่อย่างน้อยผมก็ได้คอละ <laughs> โอเค อย่างน้อยผมก็ได้คอยุงแล้ววะ ลากรโบรอดที่มันไม่รอดลากรนี่ไงได้คอละ ทีมสุดโหดสุดตึงสุดอันตรายแหละทีเนี้ยประมาณนี้เลย มองไปท่านในออกแล้วกันผมอยากใส่โบรอดผมอยากปั้นโบรอดโอเคโบรอดผมไม่2ดาว ผมเปิดให้โบรอดผมเลยแล้วกันครับผมอยากปั้นโบรอดจริงๆนะเพราะว่าตัว UR เข้าแล้วแบบโอ้โหมันอย่างเท่ ปั้นเลยแล้วกันแต่ผมจะไปลูกเตะราชันเสร็จหน้าคนในหน้าอยู่หน้ายี่กันไปเลย นี่เอาของไปเลยผมให้ของสุดโหดสุดตึงเลย เอาให้หน้ายู่ไปเลยโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เป็นมีโจมตีความไวปะไม่มีเอานี้แล้วกันโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับเอ้ยนี่ผมมีโจมตีสีฟ้าอยู่แล้วเรียบร้อยลูกพี่ผมครับตอนนี้ครับโหดละ ลูกพี่ผมโหดละโอเค limit เต็มยัดฟูบุกิหน่อยนะครับยัดเศษหน่อยโอเคแล้วก็เปิดอันนี้เลยบ่าเอาพลังนิดนึงโอเค ได้มา100แล้วก็ได้การอัพดาวมา5นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มอันนี้กันครับเดี๋ยวจะฟาร์มไม่ทันนะครับเลือกเป็นน้ำฟ้าแล้วกันนะครับผม แล้วก็ได้เศษฟูบุกิมาเศษเดียวจะหลุดมาแล้วผมปั้นโบรอนมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาเตะหน้าบอสยังไงล่ะเดี๋ยวรอกันเลยบอสเดี๋ยวเตะให้หน้ายู่เลยขาดสายอะไรเนี่ยเทคนิคมาเดี๋ยวเตะหน้าบอสหน่อยดิเตะเอาให้หน้ายู่เลยมาครับจังหวะนี้ครับคอนตูโบรอสเตะหน่อยดิเฮไฟเฟรมมาปาดไปจริงๆผมแอบอยากให้ UR เตะแบบนี้อยู่นะคือแบบ ไม่ครับเตะครับโป้งนอนกับพื้นนะเรียบร้อยฮะแตก <laughs> สภาพรับมาเลยโอเคอย่างน้อยผมก็จะได้หยุดพักสักทีนะตรงนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามผมมันไต่ขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมสายฟรีนะครับผมเพราะงั้นก็คือแบบ ไม่ <laughs> ต้องหวังอยู่แล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็ตี Dungeon Go ครับก่อนหน้านี้เราตีไม่ผ่านครับแต่ตอนนี้เรามีคอแล้วไอ้นอสมันต้องไว้หน้าจริงวะมาเราก็เตะเลยดิขอเตะไอ้หน้ายูหน้าเย่เลยมาผ่านใช่ปะโอเคคมตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย800สภาพจะจบเมื่อไหร่เนี่ยซีรีส์เนี่ย <laughs> ถ้ามันอยู่ขนาดนี้เนี่ยแล้วก็เรียบร้อยครับเวล38นะครับใช่ปะ37น้องมองไงวะมองไงเป็น38โอ้โหจะหลุดจะรั่วเลยโอเคก็เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามันถึงฟาร์มของม่วงหรือยังนะครับผมอยากได้ของม่วงน่าจะเวล40นะผมว่าไอ้ฟาร์มของม่วงอะโอเคฟาร์มของม่วงน่าจะเวล40ครับเพราะงั้นฟาร์มพรุ่งนี้เหรอนึกว่าวันนี้โอ้โหอยากได้ของแล้วครับอันดับตกไม่ไหวแล้วเอาของฟ้ามาดิของฟ้าของฟ้าของฟ้าอาจจะยังผมซื้อ3รอบเลยนะครับเสียเพชรเยอะๆรอถึงวันพังงาดเดี๋ยวผมจะแสดงให้รู้ว่าใครคือ ลูกผู้ชายตัวจริงถึงเวล20เหรอ นี่ไงเวล20สัก25แล้วกันโอเค ผมอันนี้ แล้วก็อัพให้ลูกพี่โบรอสผมด้วย เอาไป1พอโอเคอย่างน้อยเพิ่มว่ะเอาเลยเป็น26นะครับตอนนี้อันดับอยู่ที่800เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมจะไอ้นี่แล้วกันนะครับผมจะซื้อตัวแดงนะครับแล้วก็สุ่มอีกผมเซียนว่ะผมเซียนว่ะ เอาเลย ตอนนี้ได้กี่ใบโอเคเอาอีกใบหนึ่งแล้วกันอ่ะฮะเป็น17ใบครับขาดอีก3นะ ขาดอีก3ผมจะหาจากไหนดีไม่ต้อง20ก็ได้ครับ10ใบพอก็ได้แต่แบบผมต้องเก็บเพชรไว้ครับ ไม่งั้นผมเป็นไก่แน่นอนโอเคโอเค นี่ไงแล้วผมจะสุ่มไปทำไมถ้าสุ่มไปก็เกลืออยู่ดีใช่ปะมาตัวม่วงหน่อยและนี่ครับ หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิแล้วก็ ฟูเนอร์รัน จะว่าไปผมไม่ได้ทองเลยเนี่ยตู้หาเนี่ย ผมเคยได้ลูกแก้วปะไม่คือหมายถึงว่าลูกแก้วที่ผมเป็นคนได้อะไม่ใช่แบบไม่ใช่ซื้อมายังไม่เคยได้เลย หินอะไรก็ยังไม่เคยได้เกลือแท้วะเกลือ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 แท้วะเกลือแท้วะ เกลือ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 แท้วะแล้วก็ figure ครับที่ฟูบุกิแจกฟรีมันก็ปลดล็อกได้พลังมา400แม่โคตรเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวเราถ้าเราจะไปชั้นอีกชั้นหนึ่งต้องเวล40นะครับผมว่าพรุ่งนี้ค่อนข้างสำคัญนะเนี่ยแต่พอเห็นอย่างนี้ละเพราะว่าพรุ่งนี้ดูจะปลดล็อกอะไรเยอะมากนะครับทำไมเลข0ผมใช้ไม่ได้โอเคเพราะงั้นวันนี้ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าตอนนี้เราดำอะไรล่ะ <laughs> ดำไปไหน เพราะว่าตอนนี้เราดัน top ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราติดปัญหาเรื่องที่ว่าเราไม่มี item นะครับ item เรายังใช้เป็นของเขียวอยู่เลยนะครับจากบางคนนะครับที่แบบว่าเขาใช้ของฟ้ากันแล้วนะครับแต่ผมยังแบบของเขียวโง่ๆกลางๆอยู่เลยก็เลยคิดว่าเราอย่าไปสนใจดีกว่านะครับนี่เป็นอีกวันอีกแล้วนะครับที่เราแบบไม่สนใจอีกแล้วนะครับแต่ผมว่ามันควรที่จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคลืมรับตรงนี้ครับ โอเคถือว่าคมถือว่าดีแล้วก็ต่อไปจ้างครับโอเคแล้วก็เพราะงั้นครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับด่านป่าจิตสังหารนะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอในตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับแล้วก็ผมเอาเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยครับไป ดูโฆษณาหมดแล้วนะครับถือว่าเจ๋งถือว่าดี โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์แรปไม่ใช่นี่แรปวิจัยยีนนะครับให้ถึงด่านที่105นะครับให้ขึ้นชั้น2นะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับในตอนที่ผม เคลียร์เสร็จแล้วนั่นเอง คอยุงมีเกิดใหม่โอเคประมาณนี้แล้วกันครับพยายามอย่าให้ยุงตายนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับแล้วก็เรียบร้อยครับฟาร์มเสร็จแล้วนะผมฟาร์มมา308เลยนะตอนแรกนี่เราพูดไป108นะครับผมและโอเคครับ rank diamond ไม่ใช่และโอเคครับผม rank silver ก็ได้เปิดแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเรา ดันขึ้นไปดีกว่าอะไรวะเนี่ย ยิ่งสูงขึ้นรางวัลยิ่งได้รับมากครับโอเคเราใส่ทีมหลักเราเลย เป็นเจนอสโอเคประมาณนี้เจนอสเอาเฮลไฟเฟมมานี่ไม่เอาเฮลเฟมไว้หลังโบรอสไว้นี่โอเคอ่าฮ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไต่อันดับที่100กันครับอันนี้ผมยังไม่ได้ส่องเลยว่าสู้ไหวไหมอาจจะยัง แล้วนี่ครับ โอ้โหเกือบตาย บูยูไคเอเต้มาต่อครับจังหวะนี้ครับโอ้โห เกือบตายเจนอสนาเซนโซเซนโคมาบ้างครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเกือบแต่ไม่ตายอ่ะดิ และอะตอมิกเฮ้ยโอเคสื่อรับสวย และมาครับฟูยูไคไม่ใช่อันพายุนรกบ้าคลั่งอะไรไม่รู้ตายเรียบร้อยโดนดวงสะท้อนตายจะหลุดจะรั่วมา EQ สั่งครับอันนี้น่าจะสบายนะเสียดายผมไม่เอามูเมงมา พลาดอยู่เดี๋ยวผมไปทำมูเมงมาหน่อยแล้วกันอย่างน้อย buff speed มูเมงอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง เรามีเซตนักบวชปะนี่นักบวช เป็นความไวนะครับไม่มี อันนี้เป็นความไวความไวโอเคแล้วก็ชิ้นนี้เป็น อะไรก็ได้ที่เป็นนักบวชอันนี้แล้วกันมาเราจะเอามูเมงแทนบ่อล่อแล้วกันไปนะครับโอกาโร่อาจจะยังไม่ไหวกาโร่โอเคบอทคมโอเคต่อไปเป็นหนูโนต้นหงุดหงิดมาเถอะวะหงุดหงิดอีและโอ้โหโดน stun นะ โดน stun ไอเวเนอะ อาจจะยังนะเรียบร้อยโดน stun แต่ฟูบุกิมีปลด stun นี่ถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะโหไม่ปลดวะมันปลดอะไรวะผมจำได้ว่าฟูบุกิอ่ะมีปลดบางอย่างแต่ มันคือปลดอะไรวะจำไม่ได้โดน stun อีกรอบ เนี่ยแล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ยไม่โดน stun เรื่อยๆ เรียบร้อย ยืนได้สวยมากเลยแล้วก็นี่ครับโอ้โหหมัดแผลเพราะงูสภาพ งูจงอางไม่ยอมไอ โอเคเอาชนะมาแล้วงุนหงิดปู่บอม นะครับก็ ไม่ขึ้นก็ได้วะโอเควันนี้เราควรที่จะจบเวล38นะผมว่าเราไปได้นะครับก็เดี๋ยวเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาพลังงานไปทิ้งกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้วผมว่าอันนี้แล้วกันนะครับพลังงานเรามีเยอะมากนะครับทุกคนที่เรายังไม่รับอย่างเช่นนี่ไหนวะอย่างเช่นตรงนี้ผมรับหรือยังวะรับแล้วนะครับแต่เรายังไม่ซื้อพลังงานมาเราซื้อเลย1 2 3 4 5 5ไปก่อนเรายัดกันเลยโอเคเรียบร้อยซึ่งเราต้องเวล40เราถึงจะฟาร์มได้ เพราะงั้นก็อาจจะยังช่างมันไปก่อนโอเคเรียบร้อยเจนอสก็อาจจะยังโอเคเราขาดอีกเยอะไหมขาดอีกนิดเดียวเองแล้วก็เรียบร้อยครับเวล38ซึ่งก็จะปลดล็อกอัพอาวุธเฉพาะนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ครับผมเราไม่ควรอัพไป2นะครับเราควรจะอัพแบบอันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะปลดล็อกตรงนี้นั่นเองก็จะได้สร้อยฟูบุกิ damage คีเพิ่มขึ้นบล็อกเพิ่มขึ้นครับต่อไปเราก็อาจจะแบบอัพโกเคสึอะไรเงี้ยแต่ไม่มีอันนี้พูดเปรียบเปรยไว้เฉยๆโอเคตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ600นะครับอย่าไปเครียดเยอะนะครับอัพอุปกรณ์ฟ้าถึงเวล25อาจจะยังโอเคถ้าสู้ผ่านด่าน6ไปดูหน่อยด่าน6เราอันนี้ปะเราไปได้ไหมโอเคอย่างน้อยเราก็พอรู้ละว่าควรที่จะไปฟาร์มที่ด่านที่เท่าไหร่นะครับด่าน6นะพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้อาจจะยังนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรเลยเราอัพชิ้นนี้แล้วกันครับ ออก quest อย่างน้อยโอเคมา อย่างน้อยขอ quest เราว่าโอเคตอนนี้อันดับเราอยู่ที่695นะครับถือว่าแบบลดมาไกลนะ คือของเรามันเป็นไอ้นี่ไงทุกคนของเขียวนะครับเห็นว่าของเขียวหมดเลย คือดันแบบ เฮ้ยนี่ของฟ้านี่วะ ดันไม่ขึ้นเลยครับอันดับดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลย เราขอไปส่องเอาให้ชัวร์ดีว่าที่เรามันอันดับไม่ขึ้นเพราะว่า คนอื่นเขาฟาร์มของจริงไหม มาดูกัน นี่แล้วกัน208โอเค ดูกัน นี่ไงทุกคนเห็นปะมันเป็นของฟ้าหมดเลยเว้ย เนี่ย แล้วฉันจะสู้ยังไง แล้วฉันจะสู้เธอได้ยังไงแต่อย่าลืมว่าเราเอายุงไปถ่วงพลังด้วย อันนี้ดีขึ้นไหม 500ดีขึ้น นิดนึง โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรครับ อย่าไปซีเรียสมาก อย่าไปคงแต่จะเครียด แลกอันนี้ได้ปะ ไม่ได้ โอเคทุกคนผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรให้ดันแล้ว ผมขอโทษประมาณนึงครับที่คลิปวิดีโอนี้คือแบบไม่ได้ยาวมาก คือมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเราฟาร์มของก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลเรา ไม่ถึงนะครับ ส่วนดันพลังผมว่า มันก็ดันไม่ได้อยู่ดีนะครับผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกไหนอะเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ คือแบบ อันดับเรามันไม่ขึ้นแล้วทุกคนผมพยายามแล้ว ผมพยายามดูว่าแบบ คือผมพยายามที่จะดันแล้วอะทุกคนผมว่ามันดันไม่ขึ้นว่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอโทษประมาณนึงนะครับ ก็โอเคผมซีรีส์นี้น่าจะยาวน่าดูนะ เพราะว่า ไม่ติด top สักทีเลยสภาพนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้กันไหมนะครับ เพราะงั้นก็ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าชอบกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณมีบทลงโทษดีๆเจ๋งๆ อยากจะคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลย ถ้าเกิดคอนเทนต์เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดบทลงโทษคุณน่าสนใจครับ เราจะเอามาเป็นบทลงโทษให้ผมนั่นเองนะครับ ก็ติดตามดูกันไปครับว่า มันเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบายครับ